ต่อเติมหลังคาหน้าบ้านใช้ไวนิลดีกว่าเมทัลชีทยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่องแสงทองการช่างกันไว้ด้วยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นใช้แผ่นมุงเป็นไวนิลไวนิลจะดีกว่าเมทัลชีทตรงที่ว่าข้อที่ 1 เวลาฝนตกเสียงจะไม่ดังเท่าเมทัลชีทข้อที่ 2 อายุการใช้งานจะมากกว่าเมทัลชีทโดยเฉลี่ยประมาณ 5 ปี ส่วนเรื่องของการกันความร้อน มีการกันความร้อนได้พอๆกัน ในกรณีถ้าเมทัลชีทใช้เป็นฉนวน PU โฟมแต่ถ้าเป็นฉนวนแบบเดิมไวนิลกินขาดนะครับ บอกเลย ในการทำโครงหลังคาไวนิลจะต้องขึ้นโครงลักษณะแบบนี้ สีที่แนะนำในการใช้ควรเป็นสีดำด้าน เพราะจะตัดกับสีไวนิลที่เป็นสีขาว แผ่นไวนิลที่เลือกควรจะเป็นไวนิลท้องเรียบจะดีกว่าท้องลอน เพราะจะมีความแข็งแรงกว่า และมีความเรียบหรูดูดีกว่าอย่างแน่นอน นี่เลย